เสร็จเรียบร้อยผลงานมะม่วงหนึบของยายน้องนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้ผลด้วย ครั้งแรกกับการทำมะม่วงหนึบของยายน้องนะคะ แต่ยายน้อง รู้อย่างหนึ่งที่ยายน้องสอยมะม่วงลงมาแล้วยายน้องมาเก็บไว้หลายวัน เขาก็เลยบางลูกที่เขาสุกจากต้นแล้วพอเราเอามาเก็บไว้หลายวันเขาก็จะ จะจะหนึบน้อยแต่ถ้าบางลูกที่เขาหำหาม เขาห่ามแล้วเราเอามาแล้วทำเนื้อเขาจะสวยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เขาจะหนึบแล้วเขาอร่อยด้วย ทีนี้ถ้ายายน้องรู้แล้วยายน้องทำรอบหน้าคือ เก็บลงมาจากต้นแบบห่ามๆนะคะเพื่อนๆ พอแบบห่ามเสร็จแล้วเราก็เอามาทำเป็นมะม่วงหนึบเขาจะอร่อยมากแล้วยายน้องก็ใส่นี่นี่ค่ะนี่ห่ามนะคะไม่ไม่เหลืองมาก ยายน้องทำจากมะม่วงโชคอนันต์นะคะไม่ใช่อ่า ไม่ใช่แก้วขมิ้นถ้าแก้วขมิ้นสีเขาจะออกเหลืองสวยกว่านี่นี่ค่ะ ถ้าเป็นห่ามเขาจะสวยแล้วเขาก็จะหนึบอันนี้ยายน้องตากตากแบบว่า <coughs> ไม่ค่อยมีแดดนะคะบ้านยายน้องฝนตก ตั้งแต่วันที่ยายน้องทำมะม่วงหนึบแต่ทีนี้ยายน้องก็ตากแดดอ่อนๆนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ ถ้าเข้าตู้อบคงจะสวย เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะยายน้องไม่เคยทำนะคะเพื่อน นี่ครั้งแรกที่ทำแต่ว่าเขาตากเขาตากไม่ได้แห้งนะคะแล้วก็อร่อยด้วย ถูกใจเลยค่ะเพราะว่ายายน้องใส่น้ำตาลไม่ถึงกิโลนะคะเจ็ดเจ็ดขีดน่าจะได้ต่อมะม่วงสองกิโล อันนี้ยายน้องกินหมดเยอะแล้วนะคะ อันนี้ที่ตากเมื่อวานก็ยังไม่ได้แห้งขนาดนี้ยายน้องกินหมดไปเยอะแล้ว แล้วก็น้ำต้มของเขาน้ำต้มของมะม่วงหนึบ อร่อยค่ะเพื่อนเพราะว่าเราใส่น้ำตาลน้อยแล้วก็มะม่วงเขาจะออกรสเปรี้ยว ยายน้องเก็บน้ำต้มของมะม่วงอ่ะมากินใส่ น้ำแข็งอร่อยมากเลย ทีนี้ยายน้องจะลองทำน้ำมะม่วงดู นี่คือการอ่า ถนอมอาหาร อร่อยอร่อยมากเลยก็ไม่หนึบเหมือนเหมือนที่เขาทำ ทำขายนะคะแต่ว่ายายน้องก็พอใจ <coughs> พอใจกับการถนอมอาหารของตัวเองครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะคะ <coughs> ยายน้องรู้แล้วต้องเอาแบบห่ามแล้วยายน้องก็ไม่ได้แช่น้ำปูนนะคะยายน้องแช่ตอนที่เราตัด เราหั่นเป็นชิ้นนี่แช่น้ำเกลือกับอ่าน้ำส้มสายชู นี่ค่ะ หนึบแล้วก็ไม่เละแล้วก็มาต้ม แบบนี้อร่อย แต่ถ้าเขาสุกอันนี้คือห่ามไม่สุกมาก เวลาเราต้มเสร็จเขาจะหนึบแบบนี้เลยนะคะเนื้อเขาจะแห้งไปเลยนี่ยายน้องตากแดดแดดอ่อนนะคะตากแค่สองวันแดดอ่อนแล้วไม่ได้ตากทั้งวันด้วยนี่ อันนี้คือเขาเขาสุก อันนี้คือสุกเลยแต่สุกไม่มากเนื้อเขาก็จะออกฉ่ำๆแต่ถ้าเขาห่ามเขายังไม่ถึงขั้นสุกนี่เนื้อเขาจะสวยแล้วก็จะหนึบ พอใจมากค่ะไม่ได้แช่น้ำปูนด้วยแช่น้ำสายชู เดี๋ยวน้องไม่ตากต่อแล้วน้องจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินแล้วค่ะ แต่ถ้าตากต่อเขาก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะ ไม่หวานมาก มีรสเปรี้ยว <coughs> ก็อร่อย ถูกใจ มะม่วงหน้าบ้านนะคะ โชคอนันต์ทีเนี้ย ยายน้องก็จะไม่ให้เขาร่วงทิ้งแล้วค่ะ ถ้าลูกไหนสวยๆยายน้องก็จะเก็บแบบหำๆยายน้องก็จะมาทำแบบนี้ ไว้กินนะคะแล้วกินนานๆ อร่อย บอกเลยว่าอร่อยมาก ทีนี้ยายน้องรู้แล้วยายน้องต้องเอาลูกที่ ห่ามไม่เอาลูกที่สุกอู้นี่นี่หามหามเนื้อแบบนี้อร่อย ถ้าเนื้อสุกเขาจะฉ่ำแบบนี้ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ แล้วยายน้องชอบที่สุดเลยคือน้ำต้มของเขาอร่อยมาก ไม่หวาน ไม่หวานมาก แล้วมีรสเปรี้ยว ถ้าเกิดเปรี้ยวกว่าที่ต้มอันนี้จะอร่อยมากเลย เดี๋ยวยายน้องจะทำน้ำมะม่วงไว้กินเอง มะม่วงยังเหลืออยู่หกเจ็ดลูก มะม่วงหนึบนะคะ การถนอมอาหาร ไว้กินได้นานๆ อืม ไม่ต้องกวนทำเป็นมะม่วงกวน การการทำยุ่งยากกว่าการทำมะม่วงหนึบนะคะเพื่อนแล้วก็ <coughs> มะม่วงมะม่วงหนึบนี่อร่อย บอกเลยอร่อยมาก ครั้งแรกที่ทำแล้วก็ติดใจ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ปังๆเลิฟๆนะคะทุกคน